สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ยังอยู่ในช่วงควันหลงปีใหม่อยู่นะครับ อาทิตย์นี้นะครับมีสินค้าเข้าใหม่มานะครับ เป็นหมวกจาก RYOKO นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 ลายนะ ลายตัวนี้ลายที่ 1 นะครับ จะเป็นลายประมาณนี้นะ ส่วนอีกใบหนึ่งนะครับ จะเป็นลายนี้ ต้อนรับปีใหม่ต้อนรับตรุษจีนนะครับ ทรงหมวกเหมือนเดิมนะครับ เป็นหมวกใบใหญ่นะครับ เป็นหมวกฟางนะ ตัวนี้ใส่ง่ายใส่สบายนะครับ อยู่ด้วยกัน2สีนะครับสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะครับ ร้านค้าใกล้บ้านท่านแนะนำเลยครับ ลองสอบถามดูก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เราจะส่งให้กับร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ